สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชวนกัน สำหรับมนุษย์เงินเดือนนะครับ ชวนออกมาจากรังที่ safety และอบอุ่นของคุณ มนุษย์เงินเดือนครับ ทุกคนเป็นกันนะครับดีเจดาบาสก็เป็นนะครับ ทำงาน รับเงินเดือน หยุดเสาร์อาทิตย์เข้า 8:30 สำหรับราชการนะ เลิกงาน 4:30 นะฮะราชการทั่วไปแต่ว่าสำหรับตำรวจทหารเขาเข้าเวรเข้ายามนะครับ เอาเวรก็ออกไปพักผ่อนนะฮะ สิ้นเดือนมันเดินมารับเงินเดือนทำตัวให้เป็นที่รักของเพื่อนๆทำตัวให้เป็นที่รักของเจ้านาย เงินเดือนขึ้นทุกปี มีความสุขนะครับผม แต่ว่า ตอนนั้นคือคุณถ้าไม่ใช่รับราชการนะครับถ้าทำงานเอกชนตอนนั้นคุณมีความสามารถอยู่ครับ ถ้ากับคุณเพาะเม็ดกล้านะครับ ลงในแปลงนาของคนอื่น ถ้าคุณหมดความสำคัญสำหรับเขา หรือเขาสามารถ หาคนที่ทดแทนคุณได้โดยเงินเดือนต่ำกว่า หรือ คุณเงินเดือนสูงเกินไปที่เกินที่เขาจะจ้างนะครับ เขาก็จะ ปลดคุณออก เมล็ดงาเมล็ดพันธุ์ที่คุณเพาะพันธุ์ไว้ ในที่นาของคนอื่น ช่วงเวลานั้นแม้แต่คุณจะเข้าไปดู เขายังไม่เข้าไปดู ยามหน้าบริษัทบอกว่าคุณไม่สามารถเข้าไปได้แล้ว นะครับผม ในอนาคตนะครับ จะมีการใช้คอมพิวเตอร์ ทำงานแทนมนุษย์เยอะขึ้น ใช้หุ่นยนต์ทำงานแทนมนุษย์เยอะขึ้นนะครับ โอกาสนั้นจะมาถึงภายในเร็วๆนี้แน่นอนครับและเมล็ดกล้าที่คุณเพาะปลูกนั้น คุณก็จะไม่มีโอกาสเก็บเกี่ยวผลผลิตครับ จงเริ่ม เพาะพันธุ์ใน ที่นาของคุณเองในที่ที่ของคุณเองเพื่อคุณจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนั้นที่คุณทำ นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ โดยตัวคุณเองอย่างเต็มที่ครับเริ่มจากตอนนี้เลยครับ เริ่มทำซะครับ เวลาเมื่อถึงเวลาที่คุณต้องออกมาหรือคุณเต็มใจที่จะออกมาเองเพื่อปลูกเมล็ดพันธุ์ในที่ที่ของคุณเองคุณจะได้เก็บเกี่ยวได้อย่างเต็มที่นะครับผม วันนี้ดีเจบาสมีข้อคิดมาให้ฝาก เท่านี้นะครับมาสร้างรังที่อบอุ่นของตัวเองกัน ดีกว่านะครับผมสวัสดีครับ